เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ 26 ผมมาครับ มาคุยกับพี่ท่านนี้เรื่อง วงจรชีวิตไส้เดือนคือปุ๋ยไส้เดือน
ใช่ค่ะ
วันนี้มาจัดเต็มเลยยังไงอธิบายก่อน
ค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะฟาร์มบ้านเรานะคะ วันนี้เรามาสอนการเลี้ยงไส้เดือนอย่างที่เคยเกริ่นไว้ว่าถ้าใครสนใจวิถีเกษตรอินทรีย์ มูลไส้เดือนถือว่าเป็นปุ๋ยเพื่อการเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะ ก็วันนี้เรามาสอนทั้งเรื่องการเรียนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงการร่อน และสุดท้ายการใช้ประโยชน์ อันนี้คือผลผลิตของมูลไส้เดือน ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าปลอดภัยทั้งตนเองและคนอื่น รวมทั้งอันนี้ไว้ต่อยอดไว้เป็นอาชีพแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนได้ด้วย ยินดีนะคะที่บูธเราเรียนฟรีค่ะ
แล้วหลังจากนี้หลังจากงานตรงฟาร์มเห็ดป้านาแล้วเนี่ยถ้าเป็นวันธรรมดาหรือวันอื่นต้องไปติดตามได้ที่ไหนยังไงครับ
ติดตามได้ในเพจฟาร์มบ้านเรานะคะ เพจ Facebook คือ farmer_v.2019 ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ